เฒ่าเจ้าเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ไปตากแหน่
ไปจังได เจ้าเห็นบ่นี่ข่อยยากอยู่นี่ โอ้
ไปก่อนเฒ่าไปก่อนเจ้าอย่ายากหลาย
โอ้ยเนาะเจ้านี่จะมันยากแต่นำข่อย ให้ข่อยเฮ็ดหยังมันแล้วก่อน
เอาถิ่มไว้หันก่อนเอาถิ่มไว้หันละ เจ้าเฮ็ดให้มันแล้วทีเดียวนั่นติเขาว่ามันสิบ่แล้วเดะมื้อนี้
เอาไว้หั่นละไว้หั่นละข่อยฟ้าวเฮ็ดมันแล้วนี่จะได้เอาของมาส่งเขานี่ นัดเขาไว้เก้าโมงนี่แปดโมงแล้วนี่ เฮ็ดบ่โดนดอก เขาท่าอยู่
โอ้ยเจ้าก็ได้ข้อยเห็นเจ้าเฮ็ดมาแต่เช้าบ่เห็นท่าทางว่ามันสิแล้วเลยนี่
โอ้ยเนาะเจ้านี่ บอกอิหยังก็อย่าให้ได้ดังใจ ข่อยบ่อยากผิดนัดเขา หาหน้าหาหลัง เขาก็สิบ่กล้าสั่งนำ
จะแม่นเจ้าบอกยากบอกซ่าเนาะ บอกเขาแม่นบอกเขาข่อยสิไหม้เลยติ เออ
งานอันนี้ เฮ็ดมื้อเดียวก็แล้ว อืม งานของเจ้าน่ะ อยู่ไกลโพดไปไกลโพด
เอ้าไปไส เจ้าว่าข่อยสิให้เจ้าไปไส
ไปตากไปจังหวัดตากหั่นเด้ เจ้าให้ข่อยไปพูดบ่แม่นติ ไปข้ามมื้อข้ามคืนพุ่นเด้นั่น
โอ้ยข่อยให้เจ้าไปตากผ้าบ่แม่นให้ไปจังหวัดตากคันไปจังหวัดตากข่อยก็ไปนำเจ้าซั่นตั่ว ข่อยสิปล่อยให้เจ้าไปผู้เดียวจั่งใดจ้างข่อยก็บ่ปล่อยให้เจ้าไปผู้เดียวดอกเฒ่า ไปไกลปานนั้นข่อยก็อยากไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาคือกันเอ้ย ข่อยบ่ปล่อยให้เจ้าไปผู้เดียวดอก เรื่องหยัง
ตากผ้าก็บ่ว่าตากผ้า ไปตากไปตากอยู่นั่นล่ะ เว้าให้มันชัดเจนได้ไหม โอ้
เจ้าหั่นล่ะพ่อใหญ่ ฟังบ่ชัดเจนผู้ใดสิให้เจ้าไปไกลปานนั้น
เอามาเอามาจะเป็นยากเนาะเจ้านี่ ส่ำนี้ก็บ่อยากลงบ้านลงเรือนเนาะ ลงมาตากแล้วก็ค่อยขึ้นไปก็ได้ตั่ว โอ้ย
เนี่ยเอามาเอาไปนี่
โอ้ย หลายคนเลย แทนที่สิลงมาเฮ็ดมันแล้ว มักใช้คัก หึ เอ้า หล่นเลย อื้อเสียเมียตัวนี้ พลาดจังถือซะบ่มักใช้หลาย อื้อ